กายภาพดีมีคุณภาพสูง เด็กเลยสองเป็นคนชาญฉลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง โดยการนำของท่านสวัสดิ์แสงขัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการทั้งสามท่าน ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน สี่พันสามร้อยสิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สองพันสี่ร้อยสิบเก้า คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นหกร้อยหกสิบห้า คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง คน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นองค์กรชั้นนำต้นแบบ พร้อมให้บริการผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบอัปเดตโมเดล ประกอบกับการนำนโยบายเร่งด่วน และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นำสู่การปฏิบัติทั้งระดับหน่วยงานและสถานศึกษาอย่างจริงจังจนเกิดภาพแห่งความสำเร็จ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกาศให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยดำเนินงานภายใต้ชื่อ เขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต บุคลากรชาวเลยสอง ได้ขับเคลื่อนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรคุณธรรมต้นแบบร่วมกัน ด้วย Proud Model Proud ความภาคภูมิใจ โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ ด้านที่หนึ่ง เข้าใจ Perceive ด้านที่สอง เข้าถึง Reach ด้านที่สาม พัฒนา Organization ด้านที่สี่ รักษา เค พี ไอ Unending ด้านที่ห้า ขยายเครือข่ายให้ยั่งยืน Dealer และด้านที่หก ชื่นชมคนดีมีคุณธรรม Salute โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง เข้าใจ Perceive สร้างความตระหนักและความเข้าใจในการพัฒนาองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยประกาศเจตนารมณ์
ในการขับเคลื่อนโครงการ เขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม เขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม นำ สู่เขตสุจริต นำสู่เขตสุจริตหนึ่ง
และทำบันทึกลงนามข้อตกลงร่วมกันพัฒนาเขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต จัดทำสัญลักษณ์เขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต จัดทำคำกล่าวปฏิญาณเขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต จัดทำเพลงสุจริตดีที่เลยสอง
สพปเลยสอง องค์กรมาตรฐาน สร้างเครือข่ายการทำงาน บริการด้วยใจ ด้วยปฏิญญาเรานั้น
ประกวดคำขวัญและมาสคอต ด้านที่สอง เข้าถึง Reach ชาวเลยสองทุกคนร่วมกันค้นหาต้นทุนคุณธรรม วิเคราะห์พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของตนเอง ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี แล้วนำมาหลอมรวมกัน กำหนดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราชาวเลยสอง คือ รับผิดชอบ สามัคคี มีจิตสาธารณะ โดยมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกดังนี้ความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ปฏิบัติงานในหน้าที่ ในตำแหน่งงานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ สอง รักษากฎระเบียบ สาม ตรงต่อเวลา ความสามัคคี มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ทำกิจกรรมส่วนรวมอย่างพร้อมเพรียง สอง ร่วมใจการปฏิบัติงานจนสำเร็จ สาม ร่วมกิจกรรมส่วนรวมด้วยความเต็มใจ ความมีจิตสาธารณะ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ สอง ช่วยกันเก็บ รักษา และดูแลทรัพย์สินของสำนักงาน สาม ช่วยเหลือกิจกรรมของส่วนรวมเต็มกำลังความสามารถ ด้านที่สาม พัฒนา Organization เป็นการแปลงคุณธรรมหลักสามประการ เป็นแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก แก้ปัญหาจากจุดเล็กๆ โดยทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมคิดร่วมทำกิจกรรม ด้วยการระเบิดจากข้างในอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของชาวเลยสองที่เรียกว่า ฮักเลยสอง วิถีองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมความดีสองส่วน คือกิจกรรมฮักเลยสอง และกิจกรรมวิถีดีที่เลยสอง ดังนี้ กิจกรรมฮักเลยสอง หนึ่ง กิจกรรมปันฮักเลยสอง เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ชาวเลยสอง รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น เช่น ค่ายปันฮักจากเลยสอง และตู้ปันฮักเลยสอง สอง กิจกรรมโฮมฮักเลยสอง เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ชาวเลยสอง ร่วมกันแสดงความเอาใจใส่ และความเอื้ออาทร แก่บุคลากรและครอบครัวในยามสุขและยามทุกข์ สาม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเขต เป็นกิจกรรมที่ชาวเลยสองร่วมกันพัฒนาจัดทำภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ เช่น Big Cleaning Day และจัดทำจุดเช็คอิน สี่ กิจกรรมพบกันวันพระ ในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำของทุกเดือน บุคลากรชาวเลยสอง พร้อมใจทำบุญตักบาตร ณ วัดโนนสว่าง และร่วมกับชุมชน ทำกิจกรรมทางศาสนาอื่นๆ เช่น บุญข้าวทิพย์ บุญกฐิน ห้า เว้าจาพาข้าวสวย ในเวลาเที่ยงวันของวันที่จัดกิจกรรมพบกันวันพระ บุคลากรจะนำอาหารมารับประทานร่วมกัน หก กิจกรรมขยับกายสบายชีวี กีฬาพาเพลิน กิจกรรมออกกำลังกาย เล่นกีฬา เพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน และสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน กิจกรรมวิถีดีที่เลยสอง มี เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจให้บริการ บุคลากรจะยิ้มไหว้ทักทายกันด้วยรอยยิ้มทุกเช้า และมีอัธยาศัยดีต่อผู้มาติดต่องาน จัดทำ คิว อาร์ Code ให้ผู้มารับบริการประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร สอง รวมใจการยินดีในวันเกิด บุคลากรจะส่งสติกเกอร์ไลน์อวยพรวันเกิด และจัดอวยพรวันเกิด ให้กับผู้วันที่มีวันคล้ายวันเกิดในแต่ละเดือน พร้อมกันในช่วงเวลาเว้าจาพาข้าวสวย สาม ปิดน้ำไฟ ลดขยะและพลังงาน มีการจัดอบรมการแยก การรีไซเคิลขยะ จัดตั้งจุดทิ้งขยะแบบคัดแยกในอาคาร ประกวดคำขวัญและมาสคอต จัดทำเพลงรณรงค์ประหยัดไฟ
น้ำไฟจ่ายแพงให้ร่วมแรงให้ช่วยปิดไฟ ถึงตอนปิดไฟให้ร่วมใจพวกเราเลยสอง
ปิดไฟก่อนพักเที่ยงและเลิกงาน สี่ ร่วมสืบสานประเพณีวันสำคัญ ชาวเลยสอง เข้าร่วมหรือจัดกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประเพณีอย่างพร้อมเพรียง ห้า เข้าแถววันจันทร์อย่างพร้อมเพรียง เพื่อสร้างความตระหนักให้บุคลากรเห็นความสำคัญในการตรงต่อเวลาในการมาเข้าแถว ทุกเช้าวันจันทร์ หก มิหลีกเลี่ยงเวรรักษาความปลอดภัย จัดทำสติกเกอร์ไลน์แจ้งเตือนความจำให้บุคลากรเขต ทราบการอยู่เวรในวันหยุด เจ็ด แต่งกายถูกระเบียบและตรงเวลา บุคลากรทุกคนแต่งกายให้ถูกระเบียบ ตามที่กำหนดในแต่ละวัน มาปฏิบัติงานและเข้าประชุมอย่างตรงเวลา ด้านที่สี่ รักษา เค พี ไอ Unending การขับเคลื่อนเขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต ชาวเลยสอง ร่วมกันถอดบทเรียน ทบทวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมทุกๆสองเดือน เพื่อปรับปรุงพัฒนาองค์กรให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ด้านที่ ห้า ขยายเครือข่ายให้ยั่งยืน ดีลเลอร์ ชาวเลยสองร่วมใจกัน ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จนประสบความสำเร็จ มีหน่วยงาน องค์กรต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้พัฒนาเครือข่ายองค์กรคุณธรรม จำนวน ห้า เขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ สพป.เลยเขตหนึ่ง สพป.เลยเขตสาม สพป.หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง สพป.นครพนมเขตสอง และสพป.สกลนครเขตสาม ด้านที่หก ชื่นชมคนดีมีคุณธรรม Salute ชาวเลยสอง ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงของคน ด้วยการหมั่นกวนความดี และยกย่องเชิดชูบุคลากรที่ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ขององค์กร จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน นั่นคือผลสำเร็จที่เกิดขึ้นของการพัฒนาองค์กรคุณธรรม สู่มาตรฐานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธาน เดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ด้วยการพร้อมใจกัน ระเบิดจากข้างใน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำความดีอย่างพร้อมเพรียงและต่อเนื่อง เพื่อให้คุณธรรมอัตลักษณ์สามประการ คือ รับผิดชอบ สามัคคี มีจิตสาธารณะ เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่เป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับโรงเรียน หน่วยงาน และชุมชน ดังคำขวัญที่ว่า เลยสองคนดี รับผิดชอบในหน้าที่ รู้รักสามัคคี มีจิตสาธารณะ